หนังสือเสียงนิยายจีนเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนภาคหนึ่งเล่มที่สิบหกตอนจัดส่งของมั่น สถานการณ์บนภูเขาสุยอินซันเขม็งตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้งป้อมตระกูลจันกับขึงแพแดงประดับพวงระยาปกคลุมด้วยบรรยากาศอันมงคลเนื่องเพราะวันนี้เป็นวันที่ตระกูลหยางแห่งปอโจจะมามั่นหมายธิดาตระกูลจันขั้นตอนก่อนแต่งงานเป็นไปโดยราบรื่นเนื่องเพราะการสมานกันเป็นทองแผ่นเดียวของตระกูลใหญ่เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองต่อให้ชะตาวันเกิดไม่สมพงษ์ก็ขอให้อาจารย์ช่วยแก้ไขทำการหลอกตัวเองหลอกผู้อื่นแต่เหตุการณ์เช่นนี้ยากเกิดขึ้นเนื่องเพราะธิดาของตระกูลใหญ่พอกำเนิดเกิดมาหากชะตาวันเกิดไม่สมบูรณ์พร้อมบิดามารดาจะเชิญหมอดูมาเขียนชะตา วันที่เกื้อกูลสามีเกื้อกูลบ้านช่องแทนที่ชะตาวันเกิดที่แท้จริงดังนั้นชาวบ้านมีคำกล่าวว่าชะตาบุรุษไม่แปลกปลอมชะตาสตรีไม่แท้จริง ในในสภาพเช่นนี้ขั้นตอนการก่อนแต่งงานจะเป็นไปโดยราบรื่นแทบไม่เกิดเหตุไม่สมพงษ์นอกจากในขั้นตอนการก่อนแต่งงานทางด้านชายถูกโจรขึ้นบ้านหรือเกิดเพลิงไหม้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ขั้นตอนของการแต่งงานผ่านพ้น ทางฝ่ายชายพึงพอใจเตรียมมั่นหมายเป็นทางการตอนนี้ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจะพบกันหารือสินสอดทองมั่น สินเดิมที่ฝ่ายหญิงแต่งออก แต่ตระกูลใหญ่เช่นตระกูลจันกับตระกูลหยางไม่ใส่ใจที่ใส่ใจคือผลประโยชน์ทางการเมืองของการสมานเป็นทองแผ่นเดียวกันดังนั้นตระกูลจันไม่มีข้อเรียกร้องอันใดปล่อยให้ตระกูลหยางจัดการตระกูลหยางปกครองพื้นที่ปอโจเกือบพันปีมีฐานะมั่งคั่งประมุขของตระกูลคิดตกแต่งหูหยินรองย่อมต้องจัดการให้สมฐานะเพียงของมั่นจัดมาสองลำเรือยังคงให้เจ้าเหวินเอียนทำหน้าที่สู่ขอหรือจัดเป็นคู่ลูกเรือบนเรือเป็นคู่หีบห่อก็เป็นคู่เจ้าเหวินเอียนกับเจ้าหน้าที่ติดตามก็เป็นเลขคู่ของมั่นบนเรือล้วนผูกแพรแดงจนเรือทั้งลำเป็นสีแดงฉานขับผิวน้ำเป็นระลอกสีแดงที่ท่าเรือจันปอสงส่งน้องร่วมปู่เดียวกันมาต้อนรับตระกูลจันส่งคนมาเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า คนบวกกับน้องร่วมปู่ของเขาพอดีครบ หนึ่งพัน ยังคงเป็นเลขเลขคู่ รถและม้าล่อที่จัดมาก็เป็นคู่ทั้งหมดรับตัวเจ้าเหวินเอียนขึ้นฝั่งทั้งสองฝ่ายทักทายปราศัยกันจากนั้นขบวนมโหรีดีดสีตีเป่าออกเดินทางไปยังป้อมตระกูลจันภายในป้อมตระกูลจันจันนิงเอ๋อสวมชุดแดงรัดกุมมาดว่านั่งอยู่กับที่กลับองอาจราวกับเปลวไฟสีแดงกลุ่มหนึ่งหญิงรับใช้นางหนึ่งย่องฝีเท้าเข้ามารายงานว่าคุณหนูขบวนของตระกูลหยางใกล้มาถึงหน้าป้อมค่ายแล้วทราบแล้วจันนิงเอ๋อเค้นเสียงออกมาหยิบฉวยกระบี่บนโต๊ะมาถือมั่นเถียนเมี่ยวเหวินยังคงพักอยู่ในป้อมค่ายตระกูลจันในตัวตึกของจันนิงเอ๋อเถียนเมี่ยวเหวินสวมเสื้อนวมสีขาวอ่อนคลิปเงินเอนกายบนตั่งเตียงที่ด้านข้างจัดตั้งโต๊ะเตี้ยบนโต๊ะเตี้ยจัดวางถาดเคลือบสีขาวราวกับโต๊ะที่ด้านข้างยังมีจานใบหนึ่งบนถาดบรรจุผลอิงเถาวงเล็บเชอรี่จีนสีแดงสดเถียนเมี่ยวเหวินยื่นมือออกแขนเสื้อพอหดเข้าไปเห็นบนข้อมือขาวผ่องใส่สร้อยข้อมือสีทองเส้นหนึ่งนิ้วมือนางเรียวงามดุจกล้วยไม้จัดแจงคีบผลอิงเถาลูกหนึ่งเข้าปากพอขบกัดก็เกิดน้ำชุ่มฉ่ำไปทั่วทั้งปากที่หน้าม่านมุกตังเอียนหมิงนั่งคุกเข่าบนเบาะวางมือบนหัวเข่าลักษณะคล้ายนักบูยุคราชวงศ์ฮั่นและถังกำลังรายงานข่าวล่าสุดขอต่อเถียนเมี่ยวเหวินหลังจากที่เย่เสี่ยวเทียนถูกจับตัวขึ้นเขาเถียนเมี่ยวเหวินเห็นว่าคนผู้นี้เป็นประโยชน์ต่อนางจึงคิดช่วยเหลือเขาออกมาแต่เพียงช่วยเหลือเย่เสี่ยวเทียนออกมาคนเดียวหาเป็นประโยชน์ต่อนางไม่ที่นางใส่ใจคือเย่เสี่ยวเทียนยังคงควบคุมกำลังส่วนนั้นไว้การช่วยคนออกมาจึงมีคุณค่ายังไม่ทันที่นางจะนึกหาวิธีอันเหมาะสมเย่เสี่ยวเทียนก็ลงจากเขาพร้อมด้วยผู้คนมากมายขณะที่ทุกผู้คนเข้าใจว่าเขาต้องลงมือตอบโต้กลับประจำการอยู่ในค่ายที่มั่นของชนเผ่าเก๋อตอเหล่าหยุดทัพไม่เคลื่อนไหวดังนั้นสะกิดความสนใจของเถียนเมี่ยวเหวินขึ้นมาตังเอียนหมิงรายงานท่อนหนึ่งก็หยุดไปท่อนหนึ่งนางทราบว่าคุณหนูชมชอบรับฟังพลางครุ่นคิดพลางพอนึกได้อันใดจะเอ่ยปากถามแต่ครั้งนี้เขารายงานจนจบความเถียนเมี่ยวเหวินยังคงไม่เอ่ยปากตังเอียนหมิงอดกล่าวไม่ได้ว่าเย่เสี่ยวเทียนผู้นี้มีความสามารถอย่างแท้จริงไม่ทราบมันใช้วิธีใดกลับพิชิตผู้อาวุโสทั้งหลายการลงจากเขาครั้งนี้ต่างกับการก่อนตอนนั้นมันเพียงควบคุมชนเผ่าไม่กี่ชนเผ่าแต่ครั้งนี้ขอเพียงมันต้องการก็สามารถใช้สอยแมวดิบทั้งหมดคนผู้นี้ไม่อาจดูแคลนได้เถียนเมี่ยวเหวินนั่งตัวตรงหยิบจานบนโต๊ะมาคายเมล็ดอิงเถา ลงในจานจากนั้นก็ยกถ้วยชาขึ้นจิบชาเขียวคำหนึ่งกล่าวว่ามันพลิกสถานะเป็นฝ่ายชนะอย่างไรไม่ต้องสืบสาวสรุปแล้วมันชนะแล้วตังเอียนหมิงรับคำคราหนึ่งเถียนเมี่ยวเหวินกล่าวสืบต่อประการสำคัญคือคนผู้นี้คิดลงจากเขาไม่หนำซ้ำภายในนิกายเทพคุณไสยไม่มีผู้ใดฉุดแข้งฉุดขาของมันอีกคนผู้นี้มีประโยชน์ต่อข้าพเจ้ามีประโยชน์อย่างมากนางน้อยครั้งจะเน้นย้ำคำพูดประโยคนี้จากข้อนี้เห็นถึงน้ำหนักของเย่เสี่ยวเทียนในจิตใจนางตังเอียนหมิงลังเลเล็กน้อยในฐานะหน่วยสอดแนมที่จงรักภักดีเขายังบอกความในใจออกมาว่าคุณหนูเย่เสี่ยวเทียนมีกำลังพวกมากแต่ไม่มีรากฐานที่ภายนอกเมื่อคิดนำกำลังลงจากเขาก็เฉกเช่นเสือร้ายต้องกะหาอาหารเมื่อเป็นเช่นนี้จะช้าเร็วต้องตกเป็นเป้าจู่โจมอย่าว่าแต่เหล่าถูซื้อภายนอกไม่ใช่สุนัขฝูงหนึ่งหากเป็นเสือร้ายฝูงหนึ่งก่อนหน้านี้เย่เสี่ยวเทียนก็สามารถย่างเท้าในเมืองถงเหยินเพียงเพราะฉวยโอกาสที่เมืองถงเหยินเกิดความขัดแย้งภายใน ไม่เช่นนั้นคงไม่ประสบผลโดยง่ายดายตระกูลเถียนเราสะสมกำลังอย่างยากเย็นหากเข้าร่วมคนผิดจะไม่มีโอกาสฟื้นคืนมาใหม่เถียนเมี่ยวเหวินขมวดคิ้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าเข้าใจข้าพเจ้าจะระมัดระวังแต่เหตุผลของท่านฟังไม่ขึ้นหากบอกว่าเราถูกซื้อภายนอกเป็นสุนัขป่าฝูงหนึ่ง ข้าพเจ้ายังไม่กล้าคาดหวังต่อเย่เสี่ยวเทียนประจวบกับถูซือทั้งหลายเป็นเสือร้ายฝูงหนึ่งข้าพเจ้าจึงไม่เป็นห่วง นางวางถ้วยชาลงกล่าวว่าเสือสองตัวไม่อาจอยู่ถ้ำเดียวกันเสือร้ายเหล่านี้ล้วนจ้องตะครุบพื้นที่ของผู้อื่นดังนั้นพวกมันไม่อาจรวมใจเป็นหนึ่งเดียวยังมีเย่เสี่ยวเทียนผู้นี้ หลักแหลมยิ่งมันใช้แผนเขมือบกินทีละน้อย เช่นตัวไหมกัดกินใบหม่อน ไม่ว่าฝ่ายใดล้วนกัดใส่คำหนึ่งภายใต้ขุมกำลังกล้าแข็งของมันต่อให้หกรัฐรวมตัวกันไหนเลยต้านรัฐฉินได้ตังเอียนหมิงลังเลเล็กน้อยจึงกล่าวถูกแล้วคนคิดอ่านคือคุณหนูผู้น้อยเพียงกระตุ้นเตือนคุณหนูว่า คนผู้นี้ไม่แน่ว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเถียนเมี่ยวเหวินถอนใจเบาๆกล่าวว่า เฮ้ยมันคิด ตีชิงพื้นที่ข้าพเจ้าคิดฟื้นฟูพื้นที่หากมันไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีข้าพเจ้ายังจะหาตัวเลือกอันใดได้ ตังเอียนหมิงนั่งเงียบงันไปเถียนเมี่ยวเหวินจึงกล่าวข้าพเจ้าเลือกคนผู้นี้ข้าพเจ้าต้องควบคุมมันให้จงได้ ตังเอียนหมิงเห็นนางตัดสินใจจึงไม่กล่าวเกลี้ยกล่อมอีกเพียงถามว่า คนผู้นี้อย่ายากควบคุมได้ พวกเราสามารถใช้วิธีใดเถียนเมี่ยวเหวินกล่าวอย่างเฉยชาว่าความมุ่งมา่ปรารถนาของคนประกอบด้วยสุรานารีสมบัติและอำนาจ ตังเอียนหมิงขมวดคิ้วกล่าวว่าเอ่ยถึงชื่อเสียงตอนที่มันอยู่บนภูเขาเป็นท่านผู้วิเศษพอลงจากเขาเป็นถูซือตระกูลเถียนเราไม่อาจมอบให้เอ่ยถึงสมบัติตอนนี้เย่เสี่ยวเทียนครอบครองสมบัติมหาศาลอย่างนั้นนารีเถียนเมี่ยวเหวินค้อนวงหนึ่ง ตังเอียนหมิงก้มศีรษะลงได้ยินเถียนเมี่ยวเหวินกล่าวว่าพวกเราจะดำเนินการผ่านทางแสดงอำนาจ ตังเอียนหมิงกล่าวว่าคุณหนูหมายความว่า ดวงตาเถียนเมี่ยวเหวินทอแววเสียใจวูบหนึ่งรำพึงว่าหนิงเอ๋อเราเจียเจียวงเล็บพี่สาวขออภัยต่อท่าน จันหนิงเอ๋อถือกระบี่กระชับสายรัดเอวแน่นกว่าเดิมเปิดประตูห้องออกเห็นเถียนเมี่ยวเหวินยืนอยู่หน้าประตูกล่าวว่าหนิงเอ๋อท่านคิดทำอะไร จันหนิงเอ๋อกล่าวอย่างโกรธแค้นว่าข้าพเจ้าจะออกไปฆ่าเจ้าเหวินเอียนจากนั้นขึ้นเขาไปหาเย่เสี่ยวเทียนนับแต่นี้ไม่ลงจากเขาข้าพเจ้าไม่เชื่อว่าหยางอิงหลงจะสร้างความลำบากแก่ตระกูลจันเรา เถียนเมี่ยวเหวินกล่าวเสียงราบเรียบว่าหยางอิงหลงเป็นผู้เหี้ยมหาญแห่งยุค ต้องไม่เพราะศัตรูเพราะสตรีนางหนึ่งแต่ว่าลุงใหญ่ท่านสูญเสียโอกาสกอดขาหยางอิงหลงใช่จะระบายโทสะใส่มารดาท่านหรือไม่จันหนิงเอ๋องงงันวูบมือที่กำกระบี่คลายออกช้าๆเถียนเมี่ยวเหวินกล่าวอีกว่ามารดาท่านแต่งเข้าตระกูลจันถือเป็นคนของตระกูลจันถือว่าท่านยังจะส่งนางกลับตระกูลอันหาไม่ก็แบกนางขึ้นเขาจันหนิงเอ๋อกล่าวเสียงละห้อยว่าอย่างนั้นจะทำอย่างไรเหนียงเห็นว่าสามารถแต่งเป็นฮูหยินรองของโลกบาลหยาง ถือเป็นความโชคดีของข้าพเจ้าทั้งยังเป็นประโยชน์ต่อตระกูลจันข้าพเจ้า จะเกลี้ยกล่อมนางอย่างไรเถียนเมี่ยวเหวินกล่าวว่านั่นก็ใช่แล้วท่านสะบัดหน้าจากไปถือเป็นความสมใจแต่มารดาท่านจะทำอย่างไร จันหนิงเอ๋อถอยกายไปหลายก้าวเกาะขอบโต๊ะกระแทกนั่งลงเถียนเมี่ยวเหวินสาวเท้าตามมานั่งลงที่ข้างกายนางกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าท่านไม่ต้องร้อนใจไปตอนนี้เพียงแค่มั่นหมาย ไม่ได้ส่งตัวเข้าหอยังกลัวอันใดจันหนิงเอ๋อกล่าวอย่างขุ่นข้องใจว่า ในเมื่อมั่นหมายก็ยากจะแก้ไขข้าพเจ้าไม่ร้อนใจได้อย่างไรเถียนเมี่ยวเหวินหัวเราะเบาๆกล่าวว่า <laughs> ท่านหมายถึงพันธะผูกพันหรือตอนแรก พอขอแต่งงานก็ถือเป็นพันธะผูกพันแล้วตอนนี้ท่านร้อนใจไปก็ไม่มีประโยชน์ใดยังมีพวกเราเหล่าธิดากุ้ยโจต่างกับจงหยวนไม่ถือกฎอย่างเคร่งครัดท่านเป็นของผู้ใดจึงถือเป็นของผู้นั้นจันหนิงเอ๋อผงกศีรษะติดต่อกันกล่าวว่าใช่แล้วอย่างนั้นในความเห็นท่านข้าพเจ้าควรทำอย่างไรเถียนเมี่ยวเหวินกล่าวว่า ระหว่างนี้ท่านไม่ได้อาละวาดใส่ลุงใหญ่ท่านถือว่าคลายความหวาดระแวงของมันหากท่านคิดไปก็ไปได้แต่มารดาท่านยังอยู่ในตระกูลจันทร์คล้ายว่าวที่ผูกสายป่านไว้ ไหนเลยจากไปได้ในความเห็นข้าพเจ้ามิสู้รอต่อไปจันนิงเอ๋อร้อนใจขึ้นมากล่าวว่าตระกูลหยางส่งของมั่นมาแล้วเสี่ยวเทียนเกออยู่ในป่าเขาไม่ทราบเป็นอย่างไรท่านให้ข้าพเจ้ารอต้องรอถึงเวลาใดเถียนเมี่ยวเหวินยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่าบอกต่อท่านชายคนรักของท่านลงจากเขามาแล้วจันนิงเอ๋อร้องด้วยความยินดีว่ามันออกมาแล้วอย่างนั้นวิเศษแท้เถียนเมี่ยวเหวินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าใช่แล้วมันออกมาแล้วครั้งนี้ยังมีอำนาจกว่าเดิมคุมกำลังแมวดิบหลายสิบหมื่นผู้ใดไม่เกรงกลัวมันอยู่สามส่วนพื้นที่ของมันอยู่ติดกับตระกูลจันท่านหากให้มันออกหน้าใหญ่ไม่ใช่ดีกว่าท่านล่วงเกินญาติผู้อาวุโส นางเสยะหน้าล้อเลียนจันนิงเอ๋อแล้วสัพยอกว่านอกจากว่าเจ้าผู้นั้นมีรักใหม่ไม่ต้องการท่านแล้ว จันนิงเอ๋อคล้ายไม่ได้ยินว่านางกล่าวว่าอะไรยังกล่าวด้วยความยินดีระหว่างนี้ข้าพเจ้าเฝ้าเป็นห่วงกลัวว่ามันประสบเหตุอันใดมันลงจากเขามาก็ดีข้าพเจ้าสามารถวางใจได้เถียนเมี่ยวเหวินรับฟังจนงงงันวูบนางยังเข้าใจว่าจันนิงเอ๋อมีคนหนุนหลังจึงเกิดความยินดีคิดไม่ถึงนางเบิกบานใจเพราะเย่เสี่ยวเทียนอยู่รอดปลอดภัยเถียนเมี่ยวเหวินได้รับการบ่มเพาะตั้งแต่เล็กให้ฟื้นฟูเกียรติภูมิของตระกูลเถียนจนบัดนี้ยังไม่ได้สัมผัสกับความรักฉันบุรุษสตรีทั้งเข้าใจเรื่องราวความรักที่ผูกพันความเป็นความตายเข้าด้วยกันนางไม่ว่ากระทำเรื่องราวใดต้องใคร่ครวญว่าเรื่องนี้เกิดประโยชน์ต่อตระกูลเพียงไหน หากว่าโลกบาลหยางขอแต่งงานกับนางนางก็ไม่รับปากนั่นมิใช่เพราะว่านางไม่รักมันหากว่าตระกูลหยางมีใจทะเยอทะยาน ความร่วมมืออยู่บนพื้นฐานของความไม่เท่าเทียมหากว่าตระกูลเถียนเป็นทองแผ่นเดียวกันกับตระกูลหยางสุดท้ายต้องถูกตระกูลหยางกลืนลงไปหากว่าสักวันหนึ่งเรารักชอบบุรุษคนหนึ่งเช่นเดียวกับหนิงเอ๋อรักอย่างสุดจิตสุดใจแต่ว่าผู้ที่มีส่วนช่วยต่อตระกูลของเราเป็นบุรุษอีกคนหนึ่งเราจะแต่งให้กับผู้ใด เถียนเมี่ยวเหวินถามใจตัวเองมองดูความปิติยินดีและความปลาบปลื้มประโลมใจของจันหนิงเอ๋อนับเป็นที่ขบคิดไม่เข้าใจถึงกับบังเกิดความอิจฉาริษยาอยู่บ้าง เถียนเมี่ยวเหวินสงบสติอารมณ์แล้วกล่าวพวกมันมั่นหมายก็ปล่อยให้มันมั่นหมายไป ท่านอย่าได้ก่อเรื่องขึ้นมิให้พวกมันเฝ้าควบคุมท่านกว่าเดิมข้าพเจ้าจะวิ่งเต้นให้กับท่านไปหาเย่เสี่ยวเทียนบอกเล่าสภาพของท่านแก่มันให้มันมาช่วยเหลือท่าน ลำบากเจียเจียแล้วจันหนิงเอ๋อกุมมือเถียนเมี่ยวเหวินไว้กล่าวว่าเราท่านยังมีอิงอิงถึงแม้ว่าพวกเราทั้งสามสาบานเป็นเจียเม่ยแต่ที่ผ่านมาข้าพเจ้าใกล้ชิดกับอิงอิงมากกว่าไม่ใช่เจียเจียไม่ดีเพียงแต่ยามอยู่เบื้องหน้าท่านข้าพเจ้ากับอิงอิงคล้ายเด็กที่ไม่รู้ความส่วนเจียเจียท่านนางครุ่นคิดเล็กน้อยพลันหัวร่อคิกออกมากล่าวว่า <laughs> เจียเจียท่านคล้ายเฒ่าหัวโบราณคล่ำคลือพวกเราเข้ากับท่านไม่ได้คิดไม่ถึงเจียเจียมีน้ำใจถึงเพียงนี้ยอมวิ่งเต้นให้กับข้าพเจ้าไม่ว่าเหตุผลสุดท้ายเป็นอย่างไรหนิงเอ๋อล้วนสำนึกขอบคุณท่านเถียนเมี่ยวเหวินมองดูแววตาที่จริงใจของจันหนิงเอ๋อหัวใจต้องสั่นสะท้านนึกละอายต่อความต่ำช้าสามานของตัวเองต้องดึงมือกลับมากล่าวว่าเรื่องไม่อาจชักช้าข้าพเจ้าจะไปในบัดดล จันหนิงเอ๋อเรียกหาเจียเจียอีกคราเถียนเมี่ยวเหวินความจริงหมุนตัวไปพอฟังต้องชะงักวูบจากนั้นกล่าวเบาๆว่าท่านคอยฟังข่าวดีจากข้าพเจ้าเถอะกล่าวจบก็เดินจากไปโดยไม่เหลียวหน้ากลับมาอีก นางลงจากบันไดตึกเดินเข้าหาแสงอาทิตย์พันยิ้มเยาะตัวเองออกมาคลุ่นคิดขึ้น เราเป็นเฒ่าหัวโบราณคล่ำคลึใช่แล้วเราแม้ยังเยาว์วัยแต่ในใจสถิตด้วยชายชราผู้หนึ่ง นั่นเป็นดวงวิญญาณของบรรพชนตระกูลเถียนพวกท่านยึดครองจิตใจเราตั้งแต่เล็กเราก็คิดมีชีวิตอย่างเบิกบานหรรษาเช่นท่านไม่ต้องแบกรับภาระกอบกู้วงตระกูลแต่ว่าเราทำไม่ได้ น้ำตาสองสายไหลรินออกจากหางตาเถียนเมี่ยวเหวินก็ยกแขนเสื้อปาดเช็ดละรอกในใจถูกผนึกแช่แข็งโดยเร็ว นางไม่ต้องการอารมณ์ความรู้สึกเพียงเป็นคนค้าขายที่คิดเล็กคิดน้อยกระทำทุกสิ่งเพื่อวงตระกูลของตัวเองหากถึงคราจำเป็นนางสามารถขายทุกสิ่งรวมทั้งตัวเองนางเดินเข้าหาแสงอาทิตย์แต่คล้ายเดินอยู่ในขุมนรก ภายในห้องของตระกูลจันจันป๋อสงยิ้มจนรอยย่นบนใบหน้ายังเบิกบานโลกบาลหยางจัดของมั่นหมายมากมายถึงเพียงนี้ช่วยให้เขามีหน้ามีตานักซึ่งความจริงต่อให้โลกบาลหยางจัดของมั่นหมายมาเป็นพิธีจันป๋อสงยังคงกอดขาเขาข้างนี้เอาไว้ขณะที่เขาเองก็จัดเจี้ยจวงวงเล็บสินเดิมที่แต่งไปพร้อมกับเจ้าสาวให้กับจันหนิงเอ๋อแล้วตระกูลจันแต่งบุตรีย่อมต้องจัดเจี้ยวจวงแบบครบเครื่องได้แก่สิ่งของเครื่องใช้ของสตรีขนาดเล็กนับรวมทั้งถังอุจจาระเข็มด้ายขนาดใหญ่ครอบคลุมโฉนดที่ดินที่นาโฉนดบ้านกระทั่งโลงและชุดที่คนตายสวมใส่กล่าวได้ว่าไม่ว่าเป็นหรือตายไม่ร้องขอจากผู้อื่นแน่นอนมีแต่สตรีตระกูลร่ำรวยจึงจะมีขีดความสามารถเช่นนี้จันป๋อสงยิ้มจนหุบปากไม่ลงกล่าวกับเจ้าเหวินเอียนว่าหลานแซ่เจ้า ลำบากมากแล้ว เจ้าเหวินเอียนน้อมกายกล่าวว่ามิกล้าสามารถรับใช้ถูซื้อบ้านเราถือเป็นสิ่งที่เหวินเอียนพึงกระทำการเดินทางมามั่นหมายครั้งนี้ถูซื้อบ้านเราฝากให้เรียนถามนายผู้เฒ่าจันเรื่องหนึ่งจันปอสงกล่าวว่าท่านบอกเจ้าเหวินเอียนกล่าวว่าไม่ทราบนายผู้เฒ่าจันเตรียมจัดพิธีวิวาของถูซื้อพวกเรากับแม่นางจันที่ใดคาดว่าสมควรกำหนดวันเวลาแล้วกระมัง ก่อนหน้านี้จันปอสงกลัวว่าจันหนิงเอ๋อจะก่อกวนจนทำลายงานวิวาจึงกดดันต่อมารดาของจันหนิงเอ๋อทั้งขู่และปลอบต่อนางยามนี้จันหนิงเอ๋อไม่แม้ไม่พอใจแต่ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวที่รุนแรงอันใด ค่อยคลายใจลงยามนี้ได้ยินเจ้าเหวินเอียนสอบถามจึงกล่าว เราเองก็ใคร่ครวญถึงเรื่องนี้ไม่ทราบหยางทูซือคิดเห็นอย่างไรเจ้าเหวินเอียนกล่าวว่าล้วนแล้วแต่นายผู้เฒ่าจันจันปอสงพึงพอใจยิ่งขบคิดแล้วกล่าว วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปดเป็นเวลาที่ อาทิตย์ดวงจันทร์บรรจบพบกัน นับเป็นมงคลฤกษ์มิสู้ส่งเจ้าสาววันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปดประกอบพิธีวิวาห์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดไม่ทราบว่าท่านคิดเห็นอย่างไรเจ้าเหวินเอียนรอบหัวร่อคลุ่นคิดขึ้น <laughs> เท่าผู้นี้คิดกอดขาโลกกบาลหยางของพวกเรากับร้อนใจถึงเพียงนี้ตอนนี้เย่เสี่ยวเทียนเพิ่งรวบรวมชาวแมวดิบลงจากเขาคิดกระทำการใดต้องใช้เวลาหลายเดือนมันกลับตัดเย็บชุดวิวาอันเลิศหรูให้กับโลกกบาลหยางของพวกเราแต่หากว่าเป็นเดือนแปดออกจะฉุกละหุกไปนึกถึงตอนนี้กล่าวว่าเดือนแปดไม่มีใดไม่เหมาะสมแต่ว่าแม่นางจันปีนี้อายุสิบเก้าถูซื้อพวกเราปีนี้อายุสามสิบห้าล้วนเป็นเลขคี่หากผสมรวมกันไม่เป็นมงคลมิสู้รอไว้ปีหน้าค่อยประกอบวิวาเป็นอย่างไรเห็นตอนนี้ไม่สามารถเป็นญาติผู้ใหญ่ของโลกบาลหยางในบัดดลจันปอสงเกิดความผิดหวังอยู่บ้างแต่ผู้อื่นไม่รีบร้อนแต่งเข้าเขาไหนเลยคิดร้อนแต่งออกไปจึงได้แต่รับคำในที่สุดตระกูลหยางแห่งปอโจกับตระกูลจันแห่งสือเชียนตกลงเชื่อมสัมพันธ์ผ่านทางสมรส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 